สวัสดีค่ะท่านผู้ชมวันนี้จะพาท่านผู้ชมมาดูเขาแหย่ไข่มดแดงนะคะ โอ้โอ้โอ้ตายตายตาย
บ่มีบ่มี
มีอยู่มีอยู่นั่นไงร่วงลงมาแล้วไง นี่ไงอะไรอ่ะ ทำไมไม่หักรังเลยวะสี เออเนี่ยเดี๋ยวดูไข่ โอ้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 
บ่มีบ่มันบ่ไข่
เลยเหรอ ไข่มดแดง ฮะ เปรี้ยวม่วงแก้ว ไหนมีรังไหมตรงนี้
บ่
ต้นมะม่วงมีไหม
มีบ่ต้นมะม่วง
โอ้ตายตาย
บ่มีหน่วยเลยสิโอ้บ่มีสิ เดี๋ยวคือเทสะเทใส่
อ้าวมันตลกจ้ะ
มีแต่ต้นเล็กใช่ไหม เก็บไปกินไหมเก็บไปกินดิ
บ่
ร้อนมันสุก
ลมใหญ่บ่มาบ่เอาบ่เบิดบ่
ฮะ
ลมใหญ่บ่เอาบ่
มันเฉียงมันไม่ล้มมันคล้ายๆมันอยู่ในนั้นอยู่ ต้นขนุนมีไหมน่ะในต้นขนุนมีไหมน่ะ
มันไปมีห้างบ่
นะหมดแล้วล่ะเอา ไหนล่ะในคู่ถังอยู่ไหน ยัง ถ้ามันสุกมันก็ไอ้นั้นอ่ะมันหล่นเพราะเจอลูกเห็บ เดี๋ยวเราจะไปดูตรงที่เขา แหย่ลงมาแล้วนะคะอยู่ในถังน้ำแต่ได้ไม่เยอะหรอก นะคะ เดี๋ยวดู อ๋ออยู่นี่อยู่นี่ ได้นิดเดียวนะคะ แต่โลละเป็น โอ้ โลละ500นะคะไข่มดแดงเดี๋ยวนี้นะคะ แพงมากใครอยากหารายได้พิเศษช่วงนี้นะคะช่วง โรคระบาดนี่ลองไปแหย่ไข่มดแดงดูนะคะวันนั้นเขามาขายให้100 บาทได้นิดเดียวนี่ อันนี้ก็มาแหย่ได้หน่อยเดียวไม่ใช่ฝีมือเท่าไหร่อันนี้ คนฝีมือนี่จะแหย่ได้เยอะกว่านี้นะคะ สำหรับคลิปนี้เอาไว้แค่นี้นะคะสวัสดีค่ะ